คลิปนี้ก็พามาชมดอกไม้อีกแล้วค่ะ ดอกไม้อยู่ที่วัดค่ะ ดอกสีขาวนี่แหละค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกผกากรองหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ จำชื่อดอกไม้ไม่ได้ค่ะ เป็นคนชอบดอกไม้แต่ว่าเรื่องจำชื่อนี่จำไม่ได้จริงๆค่ะ อันนี้เป็นสีขาว ไม่ค่อยเจอนะคะ สีขาวเนี่ย ดูใกล้ๆได้เลยค่ะ สีขาวก็สวยไปอีกแบบค่ะ ปกติจะเห็นเป็นดอกสีๆอะ ดอกอะไรสีแดง สีชมพูบานเย็น อะไรอย่างเงี้ย นะ ส่วนใหญ่นะ ดอกสีขาวก็สวยดีเหมือนกัน ตัดกับสีเขียวของใบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ